วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่รหัสไฟล์ PDF นะผมเมื่อเราเปิดใช้งานขึ้นมาเนี่ยมันก็จะให้ใส่รหัสผมเราก็ใส่รหัสเข้าไป แล้วก็กด enter ไปปุ๊บมันถึงจะเปิดไฟล์ได้เนาะถ้าฝั่งที่เปิดเนี่ยไม่มีรหัสก็จะไม่สามารถเปิดไฟล์ได้ ก็จะเป็น security อีกชั้นหนึ่งเนาะในการรักษาความปลอดภัยของไฟล์เอกสารนั้นๆนะครับผมเดี๋ยวไปชมเมื่อกี้พร้อมๆกันครับว่าวิธีการ encrypt หรือว่าเข้ารหัสไฟล์ PDF เนี่ยทำยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมยินดีและก็ดีใจทุกครั้งผมที่ได้กลับมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะยังไงก่อนไปรับชมคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปการใช้งาน PDF อีกเช่นเคยเนาะหลังจากวันจันทร์ที่แล้วเมื่อกี้ผมลงคลิปการพิมพ์ภาษาไทยในไฟล์ PDF นะผมวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเข้ารหัสไฟล์ PDF นะผมปกติเนาะเวลาเราส่งไฟล์ให้ใครเนี่ยถ้าเราไม่ concern เรื่องไฟล์เอกสารว่าคนนั้นจะส่งไปให้คนนู้นเปิดคนนี้เปิดอย่างเงี้ยเราก็จะส่งไปให้เลย แล้วก็เขาสามารถเปิดได้เลยนะครับผมแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมี เอกสารที่มันเป็นความลับหรือว่าเป็นแบบเอกสารที่ไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้อย่างเงี้ยต้องคนที่รู้รหัสเท่านั้น หรือว่าคนที่มีสิทธิ์เท่านั้นถึงจะเปิดไฟล์เอกสารนี้ได้นะผมเราก็จะมาทำการเข้ารหัสไฟล์ PDF นะผมเพื่อที่เวลาเขาไปเปิดเนี่ยก็ให้คนที่เราเจาะจงจริงเนาะให้เขารู้รหัสคนเดียวเขาถึงจะสามารถเปิดได้ เวลาไฟล์มันหลุดลอดไปไหนตอนไหนตอนไหนเนี่ยมันก็จะไม่คนอื่นเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดได้ ก็จะเปิดได้เฉพาะคนที่มีรหัสเท่านั้นนะครับผมหรือถ้ามันหลุดไปจริงๆเนี่ยแล้วคนอื่นเปิดได้เนี่ยเราอาจจะรู้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนให้รหัสแน่นอน ปกติไฟล์ PDF ผมถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยถ้าโปรแกรม Adobe Acrobat Reader DC ถ้าแบบฟรีปกติเนาะจะไม่สามารถเข้ารหัสได้นะผมแต่ถ้าเป็นแบบโปรอย่างเงี้ยจะสามารถเข้ารหัสได้เนาะก่อนอื่นเราต้องไปโหลดโปรแกรมเสริมมาก่อนเนาะก่อนเราจะเข้ารหัส PDF นะผมโปรแกรมนี้มีชื่อว่า PDF Creator นะผมเนี่ย PDF Creator Download ตรงนี้เนาะพิมพ์ตามนี้เลย PDF Creator Download ตรงนี้นะผม กดขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมเสริมในการเข้ารหัสเนาะมันจะเข้ารหัสง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมถ้าใช้แบบตัวฟรีที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันทำไม่ได้เนาะเพราะว่า มันเป็นตัวฟรีนะผมมันไม่แบบมีฟีเจอร์ขนาดนั้นเนาะเราจะใช้โปรแกรมเสริมนะผมพอเข้ามาหน้านี้แล้วปุ๊บเนี่ยให้เข้าไปที่ลิงก์นี้ผมดาวน์โหลด PDF Creator นะผมจะเป็น www.pdf forge นะผม forge.org นะผมดูลิงก์ให้ดีเนาะอย่าเข้าลิงก์มั่วนะผมให้ดูลิงก์นี้นะผมกดเข้าไป จะเด้งหน้าต่างตรงนี้โผล่ขึ้นมาให้โหลดเป็นPDF Creator ตรงนี้แบบฟรีนะผมแบบฟรีกดดาวน์โหลดลงไปเลย มันก็จะ เด้งมาให้เราโหลดสักพักนะครับผม ไฟล์ประมาณ 30 เมกนะครับผม30 เมกผมจะเอาไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วกัน ตอนนี้เสร็จแล้วนะผมไม่แน่ใจว่า 30 เมกหรือ 3 เมกเนาะทำไมเร็วจัง โอเค ตอนนี้ไฟล์เราก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะเราก็ไปดูแล้วผมว่าไฟล์มาหรือยังพอเห็นไฟล์แล้วปุ๊บสามารถกดดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งได้เลย กด yes ไปนะครับผม รอมันติดตั้งสักพักหนึ่งอันนี้เลือกเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเนาะไม่ต้องเลือกภาษาไทยหรอกกด install ไปนะครับผม ติดตั้งแป๊บเดียวครับ ใช้เวลาไม่นาน เพราะว่าไฟล์ค่อนข้างเล็กนะครับผม โปรแกรมนี้ใช้ฟรีใช้ฟรีตลอดนะครับผมแล้วก็ start ฟรีเลยตอนนี้โปรแกรมเด้งเปิดขึ้นมาแล้วเนาะมันจะมี 2 วิธีนะ 2 วิธีในการ convert นะครับผมเราจะสามารถ import ไฟล์มาได้เลย หรือว่าเปิดผ่านไฟล์ได้เลยนะครับผมเรามาดูแบบที่1นะครับผมแบบที่ 1 ก็คือเรามีไฟล์ PDF แล้วเนาะมีไฟล์ PDF แล้วปุ๊บสามารถกดคลิกขวาแล้วก็ convert with PDF Creator ได้เลยนะครับผม convert with Creator ได้เลยมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะผมให้เราเปลี่ยนจาก default profile ตรงนี้เป็น secure PDF ตรงนี้นะผม secure PDF เป็นรูปกุญแจตรงนี้ กดเข้าไปครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยนะ สมมติผมตั้งเป็น test แล้วกัน test log test log แล้วก็เลือก path ว่าจะเซฟไว้ไหนนะผมเซฟไว้ในดาวน์โหลดตรงนี้แหละ test log กดเซฟไป พอเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บกดเซฟตรงนี้เลยครับผมกดเซฟตรงนี้เลย แล้วก็มันจะให้เราใส่รหัสเนาะผมก็ใส่เป็น 1234 แล้วกันอันนี้ก็confirm รหัสผ่าน 1234 กดโอเคไป มันก็จะเด้งเปิดให้เราอัตโนมัติเลยเนาะ อันนี้ผมจะปิดไปก่อน จะได้เห็นภาพเนาะ สังเกตว่าจะมีไฟล์ test log โผล่ขึ้นมาแล้วเนาะ จากที่มันมีไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะผม ผมลองเปิดไฟล์นี้ดูปุ๊บ ก็จะเด้งให้เราใส่รหัสผ่านนะผม ผมลองใส่เป็น 123 กด enter ไป ก็จะไม่สามารถเปิดได้ เพราะว่าเราใส่รหัสไม่ถูกนะผม เราต้องใส่เป็น 1 2 3 4 กดโอเคไปปุ๊บ ไฟล์ก็จะสามารถเปิดได้แบบนี้นะผม อันนี้แบบที่ 1 นะ แบบที่ 2 ก็คือเปิดโปรแกรม PDF Creator ขึ้นมาก่อนนะผม เปิดโปรแกรม PDF Creator ขึ้นมาก่อน มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเนาะ เราก็ไป choose ไฟล์มาเลย choose ไฟล์ปุ๊บ เอาไฟล์นี้แล้วกัน new six กด open ไป แล้วก็มาเลือกตัวนี้เป็น secure เหมือนเดิมครับผม ถ้าเป็น default เนี่ยมันก็คือไฟล์ปกติสามารถเปิดได้เลยนะผม แต่ว่าถ้าเลือกเป็น secure เนี่ยก็จะสามารถล็อกรหัสได้ แล้วก็ตั้งชื่อไปเป็น test log test log 2เลือก path ที่เราจะเก็บนะผม เราก็เลือกไว้ที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็กด save ไป ตั้งรหัสผ่าน 1 1 1 1 4 ตัว 1 1 1 1 4 ตัว กดดูรหัสผ่านได้นะว่ามันตรงกันหรือเปล่า กด save ไป ปุ๊บมันก็จะเด้งมาให้เราเปิดอัตโนมัติเราไปดูว่ามีไฟล์ test log 2 มาหรือยัง เราก็เปิดไฟล์ test log 2ปุ๊บ ก็จะขึ้นรหัสผ่านเหมือนกันเนาะ ถ้าใครเปิดผ่านเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะขึ้นเหมือนกันนะแต่เปิดผ่าน Google Chrome หรือว่า Microsoft Edge เนี่ย ผมลองคลิกขวาเปิดผ่าน Google Chrome ดู Open with แล้วก็เป็น Google Chrome เนี่ยจะขึ้นให้ใส่รหัสผ่านเหมือนกันเนาะ เราลองใส่ดูเป็น 1 2 3 3 ตัวก่อนปุ๊บ ที่จริงไฟล์รหัสผ่านเราเป็น 4 ตัวนะ เป็น 1 4 ตัว 1 2 3 4 เป็น 1 4 ตัว กด submit ไปปุ๊บก็จะสามารถเปิดไฟล์ได้ โอเคครับ หลักๆการ encrypt หรือว่าการเข้ารหัสไฟล์ PDF เนี่ยก็จะมีคอนเซปต์ประมาณนี้เนาะก็ลองนำไปปรับใช้กับการทำงานของตัวเองดูนะว่ามันจะสามารถสอดคล้องกับงานตัวเองเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนเนาะใครติดอะไรก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากไม่น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ